สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาอยู่กับผมเจปลอดภัยครับกับรายการ Music All Round นะครับวันนี้ฮะผมได้เตรียมนะครับข้อมูลข่าวสารมากมายเกี่ยวกับวงการดนตรีนะครับมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างครับไปอยู่กันแบบเหงาๆมาหรือเปล่าไม่ได้ดูมิวสิกวิดีโอเจ๋งๆหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยวันนี้ไม่ต้องห่วงครับผมจะเอามาให้พวกคุณเนี่ยอย่างอัดแน่นเลยทีเดียวนะครับเตรียมตัวเจอเลยนะฮะตลอด1ชั่วโมงเต็มที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ครับเรามาเริ่มรายการ Music All Round กันด้วยช่วง Live Update ดีกว่ามาดูกันว่าผมมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงดนตรีอะไรบ้างที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ เอาละครับมาถึงข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับกับข่าวที่ต้องบอกว่าผมเนี่ยมาย้ำคิดย้ำทำย้ำพูดนะครับกันมาตลอดทั้งเดือนนะฮะจริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วด้วยนะครับเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่เชื่อว่าหลายๆคนอยากจะไปดูนะครับและตอนนี้เนี่ยก็ใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะครับ11 กุมภาพันธ์ครับเราได้เจอกับเธอแน่นอนนะฮะกับสาว Avril Lavigne นะครับซึ่งเธอก็จะมาเปิดคอนเสิร์ตในเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีผมเชื่อว่าสาวกแฟนพันธุ์แท้ของสาว Avril Lavigne เนี่ยก็คงจะมีบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้จับจองบัตรนะฮะผมมีข้อมูลและก็รายละเอียดนะครับมาบอกคุณผู้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะฮะแต่ว่าสัญญากันก่อนได้ไหมเมื่อฟังเสร็จแล้วถ้าอยากไปดูให้รีบจับจองด้วยอ่ะไปดูข้อมูลกันเลยดีกว่าครับ
Love that once hung on the wall. It used to mean something, but now it means nothing. The
กลับมาอีกครั้งกับสาวป๊อปพังมากความสามารถ ที่ใครต่างก็ชื่นชอบและหลงรักในเสียงร้องของเธอเอวิลลาวีน ที่ครั้งนี้เธอจะมาเปิดคอนเสิร์ตและระเบิดความมัน ให้แฟนๆชาวไทยได้ชมกันอีกครั้งกับคอนเสิร์ต Avril Lavigne on Tour 2014 Live in Bangkok ซึ่งจะขนเพลงฮิตมามากมายไม่ว่าจะเป็น Don't Tell Me My Happy Ending Rock and Roll When You Gone สาวกป๊อปพังสุดเท่คนนี้ห้ามพลาดเลยทีเดียว คอนเสิร์ตจะระเบิดความมันในวันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ 2557 ที่ Impact Arena เมืองทองธานี บัตรราคา 1,000 2,000 2,500 3,500 4,000 และ 4,500 บาท เปิดจำหน่ายบัตรตั้งแต่วันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
You're gone, Pieces of my heart.
มาถึงคอนเสิร์ตต่อไปนะครับ อันนี้ก็น่าดูเหมือนกันนะฮะ จะเกิดขึ้นที่เซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการนำเอาไมเคิลแจ็กสันนะครับที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ น่าเสียดายมาก ๆ เลยสำหรับศิลปินท่านนี้นะครับ แต่ว่าที่ผมบอกว่านำเอามาเนี่ยคือนำกลับมาครับ ให้รู้สึกว่าไมเคิลแจ็กสันเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับ เพราะว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถที่จะเลียนแบบไมเคิลแจ็กสันได้ เขาบอกว่าความเหมือนเนี่ยนะฮะอยู่ที่ 99.99%เลย จะเหมือนขนาดไหนจะเจ๋งขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของงานนี้กันดีกว่าครับ E Casanova as Michael Jackson Relive the Legend นะครับ เราลองไปดูกันครับว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
ฟินกันได้แบบสุดๆ กับซุปเปอร์สตาร์ราชาเพลงป๊อปไมเคิลแจ็กสันผู้สร้างตำนานวงการเพลงสุดฮอต ที่ทำให้คนทั่วโลกตะลึงมาแล้วกับผลงานทะลุหลายล้านแผ่น และการแสดงครั้งนี้คุณจะต้องอึ้งทึ่งและเหมือนคุณได้สัมผัสกับ MJ ในวันที่มีลมหายใจกับตำนานที่ฟื้นกลับมาใหม่ ในการแสดงคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบทั้งร้องจริง เต้นจริง กับตัวจริงเสียงจริง กับแสงสีเสียงเทคนิคสมบูรณ์แบบเพียบเต็มเวที กับเพลงสุดฮิต 20 เพลงคุ้นหู ทั้ง Beat It Black or White Smooth Criminal เต็มอิ่มเกือบ 2 ชั่วโมง แดนซ์กันให้กระจายคลายความคิดถึง ครั้งแรกและครั้งเดียวในเอเชีย ไม่ต้องบินไปดูถึงลาสเวกัส มาแสดงให้ดูกันสดๆถึงเมืองไทย มาเก็บเกี่ยวความมันความสะใจไปกับไมเคิลแจ็กสันที่เหมือนตัวจริง 99.99%บนตัวตนของศิลปินที่ชื่อ E Casanova จริงไม่จริงขอบอกว่าห้ามพลาดเด็ดขาดกับคอนเสิร์ต E Casanova as Michael Jackson Relive the Legend ถ้าคิดถึงราชาเพลงป๊อปต้องไม่พลาด งานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ ที่ Central Grand Convention Center บัตรมีจำหน่ายแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ในราคา 3,000 2,000 1,200 และ 800 บาท
15 กุมภาพันธ์ครับ เราไปดูกันดีกว่าครับ ว่าจะเหมือนไมเคิลแจ็กสันกันขนาดไหนรายละเอียดของงานก็ได้เห็นกันไปแล้วได้ชมกันไปแล้วนะครับ รีบซื้อบัตรกันด้วยแล้วกันนะครับ พักเรื่องของคอนเสิร์ตต่างชาติไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าคอนเสิร์ตในบ้านเราเนี่ยจริงๆก็น่าสนใจเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่างานนี้เนี่ยผมได้ยินชื่อนี้มาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นงานที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็มีแฟนคลับมากมายเลยทีเดียวนะครับ งานนี้จะเกิดขึ้นที่เมืองพัทยานะครับ กับงาน Silver Lake Music Festival 2014 ครับ เราไปดูกันดีกว่าครับว่า line up ศิลปินในปีนี้เนี่ยจะมีใครบ้าง แล้วก็กิจกรรมเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ และบัตรมีขายที่ไหนนะครับ รายละเอียดทุกอย่างผมเตรียมไว้ให้หมดแล้วครับ
กลับมาอีกครั้งกับเทศกาลดนตรีกลางแจ้งที่เต็มไปด้วยศิลปินระดับโลก ร่วมทัพด้วยศิลปินชั้นแนวหน้าของเมืองไทย เตรียมพบกับความสนุกอีกครั้งกับ Sing Corporation Present Silver Lake Music Festival 2014 Rock Your Sense of Wonder เทศกาลดนตรีคุณภาพ1วันเต็มกับวงดนตรีต่างประเทศที่คุณจะได้พบกับพวกเขาเป็นครั้งแรก พร้อมกับศิลปินชั้นนำของเมืองไทย พบกับเจ้าพ่อ Industrial Rock อย่าง Nine Inch Nails ตามด้วยวง The Hive Swedish Rock Band กับแนวเพลง Garage Rock เจ้าของเพลงดังอย่าง Hate to Say I Told You So และวงอินดี้ร็อกจากฝั่งอังกฤษที่แฟนเพลงตั้งตารอกับวง Foals รวมถึงวงอินดี้จากฝั่งอเมริกาอย่าง The Used และ Taking Back Sunday และอีกวงหนึ่งในแนวเพลงร็อกเรเก้ที่โดดเด่นอย่าง Rebelution และยังมีศิลปินแนวหน้าของเมืองไทยอีกมากมายอาทิ สิงโตนำโชค Blackhead ETC Scrub Slot Machine Musketeer Better Weather และอีกมากมาย งานนี้จัดขึ้นที่ไร่องุ่นซิลเวอร์เลคพัทยาในวันเสาร์ที่ 1 มีนาคม 2556 นี้ ประตูเปิดตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกา บัตรราคา 2,500 บาท บัตรวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
โอ้โห อัดแน่นไปด้วยศิลปินนะครับ ทั้งจากประเทศไทยของเรานะครับ แล้วก็ได้ไปเชิญศิลปินจากฝั่งเมืองนอกเนี่ยนะครับ มาร่วมอยู่ใน Music Festival ครั้งนี้ด้วยนะฮะ น่าจะครบแล้วก็อิ่มสุดๆเลยนะครับสำหรับเสียงดนตรีในงาน Silver Lake Music Festival 2014 นะครับ 1 มีนาคมครับ เราไปพบกันนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้ขอเบรกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาข่าวสารข้อมูลมาฝากกันแน่นเอียดเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะ เราจะได้เจอกับศิลปินหนึ่งกลุ่มนะครับ พวกเขาจะเป็นใครนั้นกลับมาเจอกันในช่วง Live Show ครับ
สนับสนุนโดย สิงห์